ขึ้นข้างบนนี่เหรอ
น็อกหนึ่ง ตามตัวน็อกพี่ตามตัวน็อกก่อนแต้ม
ตามก่อนเลย วงมานะ บังกะโล31ตรงนี้7
คนในเนี้ย
80 โลบ้า ไอ้ที่นอกเจ็บมาก2ตัวเลย
เอาข้างนอกก่อนเอาข้างนอกก่อนเอาจริง
ข้างนอกปั๊มกำลังวิ่งมา ดักเลยดักเลย
ยิงเลยพี่ ไปยิงเลย
มองไม่เห็นมุม
น็อก
ที่มองไม่เห็นตรงไหนวะ
เฮียตรงผมมีคน
ที่มองไม่เห็น
น็อกน็อกน็อก ได้ไหม
แต่ว่า
ยังเป็นตายเอง
เราจะเพิ่งเข้ายังไม่ถึง
เขาเรียนแล้ว ไอ้เหี้ยตายกี่ ลืมดูว่าตัวเองไม่มีเมดคิดไอ้เหี้ยเพราะผมแบบวิ่งอย่างม้อนอ่ะ เห็น ปะเห็นปะ
เออ
นี่กำแพงกำแพง
ตัวไหนเอาตัวไหน
กำแพงกำแพง เฮ้ยเดี๋ยว
วงนะ
ดูไปดิ ปีนไปดิ
มีที่หนึ่ง
สามตัวสามตี้
สามที่เราอยู่นอกวงเสียเปรียบที่หายตัวนี้
หมด
เฮ้ยยิงโคตรยากเลย คิดเสร็จแล้วกัน
มีเม็ดคิดไหม
เรียนเดียว ไม่ได้สาวอ่ะเนี่ย
เออ ไปพี่ กันเอาละ ยิงกันอยู่ สิบขึ้นเดี๋ยวสิบขึ้นอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปัดกบปัด เดียวยังอ่ะ
ที่อยู่ข้างหลังปั๊บนะก็ปั๊ม
มีคนมีโซนคนซิปขึ้นไป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็แตกหนึ่งอันนู้น
ไม่ เข้าเลือด70
มันสามที่มันสามที่
นู่นที่หนึ่ง
เออ
มันจะยิงใครเลยเนี่ย
เฮ้ยเราขึ้นมาเราขึ้นมา มันลงมาละไอ้ที่ซิปขึ้นไปตอนแรกอะมันลงมา ก็ซัดมันดิแล้วก็อ้อมหลังมันอีกทีหนึ่งไง นี่ไงมันโดนแล้วละที่เนี่ย เขาเลือก
กูเจ็บ กูเข้าเลือด
เฮ้ยเดี๋ยวไปนึง
กูตัวบนสุด
ฟิวน็อก
กูเจ็บมากสวย
ฟิวน็อกฟิวน็อก ดันเลยพี่ดันเลยพี่มันน็อกหนึ่งแล้วเราต้องดัน นัดเดียวจะตาย
กูตั้งอยู่2ตัว
เฮียมันชุบกันเสร็จแล้วจะตายหนึ่ง ก็แตกอีกหนึ่ง หลังจะเข้าหลังจะเข้าออกก่อนออกก่อน
ได้ขวาเอาตรงหินเนี่ยตรงหินเนี่ย
แตก หลังมาหลังมา หลังมาหลังมามานี่มานี่ จะตาย
โอ้
หาไปพี่น่าจะโยนแบบมาเลยว่ะแบบตัดสินใจรวดเร็วหน่อย
ย
แล้วเพื่อนก็ไปตายอีกอ๋อ
โอ้โหแล้ววงแรงนั้นวิ่งวิ่งวิ่งแมว
ไม่ดูหลัง อยู่ในวงแล้วผมจะยิงนอกวง
กูจะโยนแหวนแล้ว ทำแผนไปหาใคร
ไอ้เหี้ยก็แตกทุกตัว ไอ้แคคทรีน่ะเวทนิวคาสเซิลผ่าดขึ้นทุกคนน่ะ
มาแล้วเพื่อนมาแล้ว มันเพื่อนโถมนั้น
ยิงอยู่ยิงอยู่
น็อกหนึ่ง
ไป
น็อกสอง
ไปใส่มา
ยี่เพื่อนโคตรเอาอ่ะเพื่อนโคตรเอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยผมไม่ได้คิวเลย
ลองขึ้นปั๊มปั๊มเออ โอ้ยกูเก็บกูก็ไม่น่าทันแล้ววงสี่
ไม่ได้นะ
ก็แตกหมดอ่ะไอ้เหี้ยมันวิ่งบูอู้อู้อุ้ยไอ้เคตีนี่คม
ไม่คมไม่คม ที่มันโดนผมไปก็แตก2ตัวเหมือนกัน เราจะเข้ายังไงวะ
มันชาร์จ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  ไปเลยจำหนีเลยปล่อยแม่งยิงไปเลย เฮ้ยนอกวงที่ขวายเลย
ไม่นอกไม่นอกไม่นอก นิดหนึ่ง
เฮ้ย
สามที่สุดท้าย
ได้ไฮ ได้ไฮว่ะ
ไปเลยวะพี่
ไฮโพซิชัน
ขึ้นได้ไหมวะไม่ได้กูว่าละไอ้เหี้ยมันคุ้นไงเคยขึ้นแล้วมันขึ้นอ้าวเหลือที่ท้ายอัสคอตเวิร์
เออไปเลยไปเลยไปเลย ไปให้มันรีเซ็ต ไอ้คาทอลิกเจ็บ
ใช่ไหม นี่นะกระสุนจะหมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนโคตรเอาอ่ะไอ้เหี้ย
Good job bro.
อยู่ข้างล่างเหรอใช่ งั้นมันต้องยิงจากข้างบน โอ้ย อ่า พ่อปิดมาโครไงเนี่ย พ่อปิดมาโครไง เร็ว เปิดไม่หยุดเลย เพียว ปิดมาโครไงอะเนี่ยเหรอ
ปิดเกมไม่ควรเล่นสองเกม
อ่ะปิดไปแล้วปิดเลย
เฮ้ยมีคน
ไม่ปิดเลย
อันนั้นมันคนล้มเนี่ย
นี่ไง อ้าว เมื่อกี้มาโครพ่อติดโอ้โห เฮ้ยตก อะไรวะ กำลังจะไปเก็บของไม่ปาระเบิดอ่ะ
น็อกน็อก
สตาร์เอา ขอมีปืนครับขอมีปืนครับ ขอ
หมดหมด
ครับ ปกติ
อยู่
ไอ้ นะครับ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  ไปสตาร์ ไหวไหม
โอ้โหยิงไม่โดนเลยแม่ง <laughs> ชิคว้าระเบิดอะไรวะเนี่ย
อังโล
เพิ่งเกิดสองตัว
อังโล
ก็แตก
ก็แตกกระตาย เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนด่าโคตรดี ไปไปไป ระเบิด เฮ้ยผ่านหนึ่งผ่านหนึ่ง ผ่านลงไปแล้ว ตาม
น็อกสอง
ผ่านขึ้นมา แต่ผ่านหนึ่ง
แล้วหนึ่งจริงเปล่า
อย่าให้มัน ล่าสุดมันหนึ่งอ่ะ จะชุบ ไม่รู้มันไปเติมมันน่าจะไปสับออก ลองยิงสกิดดูระเบิดไม่มีอ่ะ ชุบชุบชุบ เฮ้ยเพื่อนยิงฝั่งนู้นสวย จบครับผม GG หนึ่งไหม
ไม่หนึ่ง
ไม่เห็น
ยิงก็แตกแล้วตายเลย สับเกาะมา
แสดงว่าหนึ่ง ไม่สบายละขึ้นไม่ได้
ไม่ได้
เออ
มันซิปขึ้น
เออ เออ
ไปเข้ามาแล้ว งั้นนะ
อยู่บนเขานั้นได้นะผม
บินลงเรา
เอ้ยบินมา ที่มันใช่ไหม
เอา กี่ตัว สองตัวนะ หลังมา
โอ้ ถามว่าไงตัวเดียวนะ
ไอ้เหี้ยกูโดนระเบิด
โอ้โห ที่เดียวกันเหรอ
เออ
ยังไง
โอเค
ตีใหม่มาละ
Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i.